สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ Super Thanks ทุกๆคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ส่งสิ่งดีๆนะคะ ให้แก่กันมา แล้วเพื่อนๆก็ยังแชร์นะคะ ออกไปให้กับคน อื่นๆได้รับชมรับฟังนะคะ เป็นเหมือนกับ community เนาะ สังคมใหม่ที่เป็นเหมือนกับที่ฮิวใจ healer ฮิวใจนะคะ ด้วยไพ่ยิปซี ช่องของหน่อยนะคะ ฮิวใจด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ขอบคุณทุกๆช่องทางการสนับสนุนนะคะ กดคอมเมนต์ กดไลค์กันไปนะคะ อ่า หน่อยอาจจะตอบได้ไม่ทั้งหมด หน่อยก็รวบรวมมาขอบคุณในคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้หน่อยมีหัวข้อหรือยังนะคะ ยังไม่มีค่ะ ให้ไพ่บอกเล่าเป็นการอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปอย่างถูกต้องตรงตามที่จักรวาลครูครูบาอาจารย์นะคะ อยากที่จะสื่อสารบอกกล่าวให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ เข้ามาดูในเวลาเท่าไหร่นะคะ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์มาบอกมากล่าวมาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ยัง ใช้ชีวิตได้ปกติอยู่ไหม หรือว่าเป็นอย่างไรนะคะ มาเล่าให้กันฟังนะคะ ตัวตนของคุณ สองเหรียญ นะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะค่ะ คุณกำลังอยู่ในจุดที่เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่คุณเคยคิด คุณเคยฝัน คุณเคยอยากที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ซึ่งณเวลาเนี้ยมันกำลังจะขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ บางคนเนี่ยเห็นไหม บางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของการที่กำลังรอคอยนะคะ ผลการตอบรับ กำลังรอคอยผลการสอบ หรือกำลังมองหาช่องทางอะไรใหม่ๆ บางคนก็รู้แล้วว่าจะทำอะไร หรือบางคนก็ยังอยู่ในจุดที่กำลังมองหา ซึ่ง บางคนก็อาจจะทำงานที่สอง งานที่สาม หรือบางคนก็อาจจะหางานใหม่ เพื่อที่จะหาเส้นทางใหม่ เพื่อที่จะออกจากที่เดิมๆ หรือมันมีบางอย่างที่ทำให้คุณนะคะ เห็นไหม บางอย่าง บางอย่างที่ต้องทำให้คุณได้เดินออกมาจากอะไรบางสิ่งนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งคุณก็กำลังนะคะ อยู่ในจุดแห่งการเปลี่ยนแปลง การเดินออกมา หรือการพัฒนาตัวเองนะคะ มองหาสิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่จะเป็นงานอย่างเดียวนะ ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณ ในเรื่องของการที่กลับมานะคะ คิดดูว่า เส้นทางชีวิตของเราเนี่ย เส้นทางสายจิตวิญญาณของเราเนี่ย ควรจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เพราะหน่อยเชื่อว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไปเรียนรู้ ไปศึกษานะคะ อะไรศาสตร์อะไรหลายๆศาสตร์นะคะ แล้วก็มาดูว่า สิ่งไหนคือสิ่งที่คุณจะไปต่อนะคะ สิ่งไหนที่มันถูกจริต สิ่งไหนที่คุณควรจะไปต่อ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะค่ะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณนะคะ The High Priestess นะคะ การตื่นรู้ และคุณเป็นคนที่สามารถที่จะ healing ฮิลใจคนได้ด้วยนะ สีชมพูคือการบำบัด การฮิลใจ การ healing นะคะ สีเขียวคือการเยียวยารักษา เห็นไหมคะ มันเป็นในลักษณะของคุณอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในขั้นตอนของการเยียวยารักษากลับมาอยู่กับตัวเอง คำว่ารักษาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าปลุปลุป่วย ป่วยไข้หรือว่า อ่า บาดเจ็บหรืออะไรนะ ไม่ใช่นะ มันเป็นในระบบภายในอะค่ะ เพราะว่าไม่พูดภายในไม่ได้ เพราะว่าถ้วยนะคะ ทั้ง แปด ถ้วย ทั้ง ห้า ถ้วย ทั้ง High Priestess นะคะ มันเป็นในลักษณะของความรู้สึกภายในใจนะคะ ว่าเราจะนะคะโฟกัสตรงไหน สิ่งไหนที่เราควรที่จะตัดจบ อะไรที่มันจะมีผลนะคะ ต่อเราในอนาคต หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่นะคะ สามารถที่จะเป็นคนฮีลใจ เป็นคนให้คำปรึกษา หรือเป็นคนที่รับรู้สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของคนอื่นๆ ซึ่ง พอคุณเป็นคนรับรู้ได้ไวอะ มันจะเข้าไปกระทบกับคุณได้ไวเช่นกัน หากคุณไม่มีการป้องกันตัวเองนะคะ หากคุณไม่ ไม่ ไม่มีภายในที่แข็งแกร่ง หรือเอาง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเผื่อว่าคนบางคนที่ คือบางคนนะคะ เป็นคนที่พอได้รับรู้เรื่องราว ความทุกข์นะคะ หรือว่าความสุขความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคนรอบข้าง คุณเก็บ คุณเก็บความรู้สึกนั้นมา ทั้งๆที่บางอย่างมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณ แต่คุณก็เก็บความรู้สึกนั้นมา เหมือนกับเราไปอยู่ในสังคมที่พบเจอแต่คนที่มีความ toxic หรือเราไปอยู่ในสังคมที่ คนส่วนใหญ่มีความทุกข์ มีปัญหาชีวิต มีปัญหาสุขภาพครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาค่ะ หรือเอาง่ายๆเลยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คุณเห็นคนทุกข์ คน คุณเสพข่าว คุณดูข่าวต่างๆมากมายอะค่ะ จนเวลาเนี้ยบางคนนะคะ ถ้าพื้นฐานภายในไม่แข็งแกร่งพอนะคะ พอคุณเสพข่าวแบบนี้เยอะๆเข้า มันจะทำให้ภายในของคุณเกิดความมันดาวลงไปโดยอัตโนมัติ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัว บางครั้งมันทำให้คุณรู้สึกแบบ พออยู่กับตัวเองปุ๊บ อยู่คนเดียวเงียบๆปุ๊บ มันรู้สึกเหมือนกับแบบ เหนื่อย ไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะ รู้สึกอยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่กับความสงบ นิ่งๆ เงียบๆ หลับตานะคะ นอนทำสมาธิ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะรับสารต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ จุดเด่นก็มี แต่จุดด้อยมันคือการที่เรารับ แล้วถ้าเรายังไม่สามารถที่จะปล่อยพลังงานต่างๆเนี่ยออกไปได้ เอ่อ ถ้าเปรียบเทียบหน่อยจะเปรียบเทียบเหมือน อ่า อ่ะ เครื่องกรองน้ำชั้นดีแล้วกันนะคะ หากสิ่งที่เรารับมามันเป็นสิ่งที่อาจจะยังไม่ใช่น้ำสะอาดเนาะเข้ามา ถ้าภายในของเราไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะคะ ยังไม่แข็งแกร่งหรือว่าวัสดุนะคะ วัตถุดิบต่างๆที่อยู่ในเครื่องกรองน้ำเนี่ย มันไม่มีประสิทธิภาพมากพอเนี่ย น้ำที่มันออกมาก็ไม่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เช่นกันค่ะ หากเรารับทั้งพลังงานลบ พลังงานบวกในแต่ละวัน ซึ่งตอนนี้นะคะ ทั่วโลกนะคะ มีพลังงานลบ พลังงานที่มันทำให้ทุกคนดิ่งดาวเยอะมาก สิ่งที่จะทำให้คุณสามารถที่จะ อ่า ออกมาจากพื้นที่ที่มันออกมาจากความรู้สึกที่ที่มันดิ่งดาวตรงนี้ได้อะ คุณต้องนะคะ ต้องได้เดินออกมา หรือว่าต้องได้หากลวิธีในการที่จะขจัดสิ่งไม่ดีที่มันเข้ามากระทบเราเนี่ยออกไปให้ได้อย่างไวนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในลักษณะการหากิจกรรมอะไรนะคะ เพิ่มเติม หรือว่าเสพข่าวต่างๆให้น้อยลง ให้ ให้ ให้ได้รับได้รู้สถานการณ์ แต่ว่าอย่าหากใครที่รู้สึกว่าภายในอ่อนแอเนี่ย ยังไม่แข็งแกร่งพอ ก็ให้หาสิ่งอื่นๆอย่างที่หน่อยว่านะคะ หาสิ่งอื่นๆเข้ามาบำบัดเข้ามารักษา หรือว่าเสพสิ่งดีๆเข้าไปก่อน หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณหัวเราะนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณแบบมีความสุข ดูคลิปเด็กน้อย ดูคลิปตลกนะคะ ดูซีรีส์ ดูอะไรที่มันแบบมีความแบบได้รื้อฟื้นภายใน หรือบางคนก็อ่ะหันกลับมานะคะ ปฏิบัตินะคะ สวดมนต์เจริญภาวนา นั่งสมาธิ หาความสงบให้กับตัวเอง รื้อฟื้นพลังกายพลังใจของตัวเองให้กลับคืนมา เพราะถ้าเผื่อคุณรับสารมากเกินไปนะคะ มันจะมีผลในระยะยาว บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรดูมากได้นะ ไม่มีผลอะไร แต่พอมันสะสมทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อยอ่ะ วันหนึ่งมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบเหนื่อย ท้อแท้ หมดหวัง หมดกำลังใจ อยู่ดีๆ เป็นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เนี่ยมันคือการสะสมของพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าสถานการณ์ณเวลานี้คุณ คุณที่กำลังพบเจอเรื่องราว บางคนก็มีผลกระทบต่อการงาน บางคนก็มีผลกระทบนะคะ ต่อความรู้สึกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้คุณนะคะ สิ่งแรกเลยคือภายในขอให้ภายในของคุณแข็งแกร่งมากพอนะคะ เสพเท่าที่เสพข่าวเท่าที่เราพอได้รับรู้นะคะ แล้วก็ให้เดินหน้าต่อเห็นไหม ให้ move on นะคะ แปดถ้วยมันคือการ move on ไปสู่แสงสว่างนะคะ ถ้าหากคุณยังนั่งนะคะ จมกับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่โอเคเข้าใจได้ มันคือสิ่งที่เป็นพลังงานลบ ยังไม่พร้อมที่จะลุก ยังไม่พร้อมที่จะอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าคุณต้องกลับมาเซฟนะคะ ภายในของตัวเอง ความรู้สึกนะคะ ของตัวเอง จิตใจของตัวเอง เพราะมันคือแรงขับเคลื่อนสำคัญในการที่จะทำให้คุณได้ไป ไปต่อนะคะ เดินหน้าต่อนะคะ เอาช่วงนี้มีแต่ห้า นะคะ เห็นไหม เพิ่งพูดถึงอยู่เลยนะคะ นกมันเป็นในลักษณะของการสื่อสารน่ะนะคะ การสื่อสาร การแบบ จะว่ายังไงดี ช่วงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ โอ้โห สีเขียวมาเยอะมาก มันถึงเวลาแห่งการที่เราต้องกลับมาบำบัดภายในนะคะ อันนี้คือการที่เราไปดึงเอาคำพูด การสื่อสารออนไลน์ต่างๆ เข้ามามากมายเห็นไหม มันทำให้คุณ แบบ ปวดหัวเครียดนะคะ แต่คนบางคนเขาสามารถที่จะนะคะ ฝ่าฟันนะคะ ไปยืนอยู่บนยอดเขา ภูเขาคืออุปสรรคค่ะ เขาสามารถยืนขึ้นไปได้ แล้วเขาก็เหมือนกับเขานะคะ ปัดเป่านะคะ สิ่งต่างๆ คือพลัง คือคนที่เขาเคลียร์พลังงานลบสิ่งต่างๆได้อะ ก็จะได้ไปต่อ แต่คนที่ยังเคลียร์พลังงานลบไม่ได้อะ หน่อยเป็นห่วงนะ จิตใจของคนเรานะคะ เป็นสิ่งที่เป็น นามธรรม แต่มันเป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาล ในการที่จะทำให้เราไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ บางคนใจไม่สู้นะคะ ทั้งๆที่ มีสิ่งอื่นๆที่เขาเรียกว่าอุปกรณ์พร้อม แต่ถ้าใจไม่พร้อมมันก็ไปต่อไม่ได้ แต่คนที่มีใจพร้อมถึงยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใจพร้อมเนี่ยที่จะเดินหน้าต่อมันก็สามารถที่จะไปได้ เห็นไหมคะ มันแตกต่างกัน มันแตกต่างกันมากๆนะคะ คนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง คนที่มีจิตใจที่มีพลังภายในเป็นบวกมากกว่าลบ หรือว่าคนที่สามารถเคลียร์พลังงานภายในเราให้เป็นพลังเคลียร์พลังงานได้เร็วน่ะ มันจะทำให้เรามีเรี่ยวแรงในการที่จะไปต่อฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนเนี้ยนะคะ ฉันต้องพร้อมที่จะลุย ฉันต้องพร้อมที่จะไอ้นี่ เห็นไหมคะ Justice Justice มันคือการตัดสิน มันคือการตัดจบบางสะบางอย่างนะคะ เหมือนมันกับมันอยู่ในจุดที่เราต้องได้ ให้ความสำคัญ ให้เราตัดสิน บางคนอาจจะมีในเรื่องของข้อกำหนดกฎหมายกฎเกณฑ์ข้อผูกมัดอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามา หรือบางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะที่อาจจะกำลังได้ทำสัญญาคู่ค้าคู่ธุรกิจอะไรใหม่ๆ เพราะอย่างที่หน่อยบอกนะคะ ต้นทางต้นต้นต้นเรื่องต้นเหตุการณ์เมื่อกี้ว่าคุณกำลังมีการวางแผนที่อยากที่จะทำอะไรเพิ่มเติม กำลังมองหาเส้นทางอะไรอยู่ เพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ หรือว่ามันยังไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย ตอนนี้คุณกำลังจะตัดสินใจนะคะ ที่จะทำอะไร มีการอาจจะมีการลงสัญญานะคะ ทำพันธสัญญา หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะของไปหาสถาบันทางการเงิน แล้วก็มีการนะคะ ขอเครดิตนะคะ ขอกู้ขออะไรขึ้นมานะคะ Justice มันเป็นในเรื่องของข้อกำหนดกฎหมาย การเซ็นสัญญาได้ด้วยนะคะ ซึ่ง คุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะ เริ่มต้นใหม่นะคะ กับอะไรบางอย่างเห็นไหม ราชินีเหรียญ เพิ่งพูดเรื่องของการเงินไปเมื่อกี้ว่าบางคนอาจจะได้มีการหาสิ่งใหม่ๆนะคะ เข้ามาเติมเต็มตัวเองให้มากขึ้น หาอะไรทำเพื่อให้ตัวเองได้ไม่มีความรู้สึกว่ามันว่างมากเกินไป หรือว่าเป็นการพัฒนาตัวเอง หรือว่าเป็นการ active ให้เหมือนกับเติมเชื้อเชื้อเพลิงให้ภายในร่างกายของเรา ตัดบางสิ่ง แล้วก็เอาเอาเอากายจิตใจมาทุ่มเทเพียรพยายามกับบางอย่างนะคะ ให้มีไฟอะนะคะ เพราะว่าสามไม้เท้าคุณเห็นอะไรไหม ไม้เท้าเนี่ยมีไฟขึ้นอยู่ นั่นหมายความว่าคุณมี passion ในการที่จะทำอะไร แต่บางทีเนี่ยระหว่างทางมันอาจจะอาจจะถูกกระทบด้วยสิ่งที่เรียกว่าข่าวสาร สิ่งที่เรียกว่าพลังงานลบที่คุณพบเจอมา อย่าให้ไฟในใจของคุณมันมอดนะคะ คุณต้องกลับมา เข้ากลับเข้ามาหาจุดเดิม เป็นการที่แบบนะคะ อ่า ราชินีเหรียญเนี่ยเป็นในลักษณะของการบริหารจัดการอยู่ในจุดที่สามารถที่จะรู้และว่าควรที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะคะ อย่างที่หน่อยบอกเมื่อกี้ว่าบางคนก็มีในเรื่องของการที่จะอยากทำอะไรบางอย่าง ซึ่งณเวลาเนี้ยมันถึงเวลาแล้วนะคะ ในการที่เราจะมาปฏิวัตินะคะ ตัวเอง โอ้โห หน่อยชอบไพ่ใบนี้มากเลยอะนะคะ ขอกดหน่อยได้ไหม The Fool The Fool เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ The Fool อ่ะมันเป็นในลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่าขอให้คุณนะคะใช้ชีวิตหลังจากนี้อยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้องชัดเจน แต่ก็ขอให้คุณไปอย่างมีความโฟลว์อ่ะมันมีความแบบไม่ยึดติดนะคะ รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายทำในสิ่งที่ตัวเองวางแผนนะคะ แล้วก็ทำไปจริงๆแล้วอ่ะต่างกันนิดนึงนะคะ พลังงานอันเนี้ย ราชินีถือเหรียญเนี่ย เหรียญคือก่อนที่จะทำอะไรต้องคิดพินิจพิจารณานะคะ ก่อนที่จะทำอะไรต้องคิดพินิจพิจารณาให้ชัดเจน วางแผน ถ้ามั่นใจแล้วถึงทำ แต่ The Fool เนี่ยมันคือการปล่อยจอย มันคือการทำอะไรแบบไม่กลัวความเสี่ยง ทำไปเรื่อยๆ เหมือนกับวันต่อวันนะคะ เดินหน้าต่อโดยไม่คิดไม่กลัวว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง เหมือนคนคนนี้ที่กำลังจะทิ้งตัวตัวเองลงไปนะคะ ในแม่น้ำนะคะ เขาไม่กลัวนะทุกคนนะคะ เขารู้สึกว่ามันได้ปลดปล่อย มันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอาจจะเป็นการปลดเปลื้องพันธนาการความกลัวภายในจิตใจ หรือว่าได้ทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แต่ว่าอยากที่จะทำเนี่ย อันนี้เขาก็ทำ พอสองใบเนี้ยนะคะ มันอยู่ใกล้กัน หน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่ะ แล้วนะ อันเนี้ยมาก่อน ชีวิตของคุณหลังจากนี้อะค่ะ ขอให้เป็นในลักษณะที่ถ้ารวมกันแล้วหน่อยอยากให้เป็นไพ่ของ Temperance น่ะนะ การ อ่า การ การโยกย้ายการเปลี่ยนถ่ายการปรับสมดุลน่ะมันคือการปรับสมดุลนะคะให้กับตัวเองเห็นไหมคะตาชั่งอันเนี้ยนะคะตาชั่งมันคือการปรับสมดุลซ้ายขวานั่นหมายความว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะมันจะมีทั้งเรื่องที่อาจจะต้องได้ใช้ความแม่นยำใช้การคิดทบทวนไตร่ตรองนะคะก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะทำอะไรอาจจะมีการวางแผนทางการเงินอาจจะมีการวางแผนการใช้ชีวิตมากขึ้นเหมือนกับเป็นกรอบกว้างๆหรือว่าบางอย่างต้องฟิกจริงๆคุณก็ทำให้มันชัดเจนเป็นเป็นกรอบให้มันชัดเจนส่วนอะไรบางอย่างถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยหรืออะไรบางอย่างถ้าปล่อยจอยได้ก็ปล่อยนะคะอย่าซีเรียสในทุกๆอย่างเพราะว่าชีวิตของคนนะคะถ้ามีความ อ่าจะทำอะไรแต่ละอย่างต้องเป๊ะไปทุกๆอย่างคุณเชื่อไหมมันจะเป็นเหมือนกับสมองมันจะสั่งการมันจะหลั่งสารอะไรบางอย่างมันจะสั่งการมันจะเป็นการเหมือนกับกดจุดเหมือนกับเป็นการสะกดจิตตัวเองเหมือนกับเป็นการสั่งให้ไม่ว่าจะทำอะไรต้องมีการเป๊ะ perfectionist นะคะทำอะไรต้องเป๊ะทุกสิ่งทุกอย่างโอเคมันก็ดีในบางอย่างแต่บางอย่างอะค่ะถ้าคุณปล่อยจอยได้นะคะคุณชิลได้ก็ขอให้คุณชิลแล้วชีวิตของคุณน่ะจะมีความ balance มากยิ่งขึ้นนะคะ อืมพลังงานในวันนี้สีจะออกมาโทนสีเขียวอ่าจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าไพ่ The Light Seer เนี่ยนะคะ <laughs> มีความเป็นสีค่อนข้างเขียวแต่ว่ามันเป็นในลักษณะของการเยียวยาเป็นไพ่ในการแบบฮีลใจได้ดีมากๆนะคะอ่ะไพ่ใบสุดท้ายนี่ไง คุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์คุณมีเส้นทางของตัวเองอีกอย่างหนึ่งที่คุณทำได้นะคะ ก็คือการ คือคุณเห็นบันไดนี่ไหมคะบันไดเนี่ยในไพ่ Oracle เนี่ยในไพ่เนี่ยนะคะมันเป็นสัญลักษณ์แห่งการเลื่อนขั้นเลื่อนระดับ The Hermit อันนี้เป็นการเลื่อนระดับของทั้งชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณจิตใจภายในของคุณนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานั้นเพื่อให้คุณได้มีการไตร่ตรองกลั่นกรองได้มีการระดมนะคะความคิดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของตัวเองเหมือนกับเป็นการเลื่อนระดับขั้นถ้าไม่พบเจอบททดสอบถ้าไม่พบเจออุปสรรคปัญหาคนคนนั้นจะไม่มีการถูกกระตุ้นหรือว่าคนคนนั้นจะไม่มีการได้ใช้นะคะเซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ความรู้ประสบการณ์ของตัวเองมาเพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุมีผลของมันพอมันเกิดขึ้นแล้วคุณได้เข้ามานะคะรู้นะคะถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและได้มีการยกระดับ บันไดคือการ ยกระดับนะคะจิตใจยกระดับชีวิตมันคือการฟันฝ่าอุปสรรคนะคะต่างๆคุณเห็นตะเกียงอันนี้ไหมวางอยู่ไกลๆนะคะแต่ว่าถึงจะวางอยู่ไกลแต่ตัวของคุณก็มีแสงสว่างนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เซนส์สัญชาตญาณนำทางแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือภายในจิตใจภายในตัวคุณเนี่ยความคิดจิตวิญญาณนะคะของคุณเนี่ย มันมีออร่า มันมีแสงสว่าง มันมีพลังในตัวเองอยู่แล้ว คุณถึงได้วางตะเกียงไว้ตรงต้นทางนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไป แต่จริงๆแล้วตะเกียงอันนี้มันเหมือนกับมันมีทุกจุดเลยเนาะ มันเหมือนกับคุณน่ะมีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา นำทางอยู่ข้างๆคุณนะคะ และสุดท้ายพอคุณขึ้นไปถึงปลาย ปลายภูเขาเนี่ยนะคะ แล้วนั่งอยู่กับที่ แล้วได้อยู่กับตัวเองอะ มันก็เหมือนกับ เหมือนกับ เอ่อ คุณได้ดูหนังจีนไหม พวก อ่า จอมยุทธต่างๆอะค่ะ เขาไปรื้อฟื้น เขาไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไป ผนึกกำลังหรือว่าฟื้นฟู อืม มันคือการฟื้นฟูนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็ได้ฟื้นฟูพลังแรงกายแรงใจด้วยประสบการณ์ด้วยองค์ความรู้ ได้ด้วยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาในตัวเองอะค่ะ คุณไม่ต้องกลัวหรอก The Hermit กับ The High Priestess อยู่ตรงกันน่ะ คุณเป็นคนที่หน่อยเชื่อว่าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องราวอะไรต่างๆไปได้ด้วยตัวของคุณเอง อาจจะต้องได้ติดต่อหรือว่าได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ แต่สิ่งใดๆแล้วหน่อยเห็นว่า ตัวคุณมีความแข็งแกร่งในตัวเองอยู่แล้วค่ะ คุณจงเชื่อมั่น อะไรที่พบเจอแล้วมันเกิดความทุกข์ ขอให้คุณรู้ว่าโอเคมันคือทุกข์ และให้หันกลับมาคิดว่าแล้วจะจัดการทุกข์นั้นอย่างไร หรือว่าจะอยู่กับมันอย่างไร ให้มีความสุข เพราะเราไม่สามารถที่จะ ออกจากโลกใบนี้ได้โดยการที่ไม่ต้องรับข่าวสาร ไม่ต้องพบปะ ไม่ต้องมีปฏิสัมพันธ์เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่าการที่คุณได้พบเจอเรื่องราวอะไรมากมายน่ะ มันเหมือนกับมันก็เป็นข้อสอบทีละข้อทีละข้อที่คุณต้องได้ใช้นะคะความคิดได้ใช้สมอง ได้ใช้วิธีการหาวิธีการในการที่จะหาคำตอบ หรืออยู่กับมันได้อย่าง มีความสุข อยู่กับมันได้อย่างไม่มันไม่ให้เกิดผลกระทบ นะคะ กับเราแบบลึกเข้าไปนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในระดับที่มันเป็นมันเป็นพื้นพื้นฐานมากกว่านะคะ ขอให้มันกระทบแค่ผิวผิวผิวอะผิวเผินนะคะ อย่าให้มันเข้ามาภายในจิตใจของเราได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้คุณสร้างเกราะป้องกันจิตใจ แล้วก็ร่างกายของตัวคุณเองด้วยตัวคุณเองนะคะ การได้อยู่กับตัวเอง การได้ดีท็อกซ์สิ่งต่างๆ การได้ขจัดเรื่องราว toxic อะไรต่างๆ ที่คุณพบเจอในแต่ละวันมาเนี่ย มันเหมือนกับเราได้ทำความสะอาด เราได้เตรียมเครื่องยนต์ เราได้ทำความสะอาดรถ เราได้เตรียมเครื่องยนต์ เติมพลังงานต่างๆไว้ในเครื่องรถยนต์ของเรา ให้เราพร้อมในการที่จะเดินทางในทุกๆวินาที นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้คุณพร้อมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ด้วยความ อ่า ด้วยความ อ่า ด้วยความพร้อม ด้วยความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองได้เตรียมไว้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจิตใจค่ะ วันนี้มาในลักษณะของความรู้สึก ความรู้สึกก็เยอะนะ สองถ้วย แล้วมันเป็นในเรื่องของ เซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ด้วย เหมือนกับต้องได้เอามาผนวกรวมกันนะคะ ประสบการณ์เอ่ย สิ่งที่คุณพบเจอเอ่ย เซนส์สัญชาตญาณการหยั่งรู้เอ่ย หรือว่าการปิ๊งแวบ การได้รับนะคะ สัญญาณต่างๆ จากจักรวาล จากองค์ครูครูบาอาจารย์ การเห็น อ่า คลิปอะไรบางอย่าง การได้รับฟังอะไรบางสิ่ง ตาไปมองเห็นข้อมูลอะไรบางอย่าง ต่างสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสัญญาณนะคะ มาสื่อสารมาบอกคุณว่ามันถึงเวลาแล้วแห่งการที่จะนะคะ หาความรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็รักษาจิตใจภายในให้แข็งแกร่งสะสมให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า ความสมดุลของชีวิตนะคะ ทุกข์อยู่กับเราไม่นานความสุขก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราค่ะ ต้องได้เรียนรู้ ต้องได้ ต้องได้วางแผน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้องได้ปลดปล่อยบ้าง ไปท่องเที่ยว ไปหาสถานที่ที่คุณอยากจะไป ได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะได้มีข้อมูล เพื่อที่จะได้มีองค์ความรู้ใหม่ๆ เข้ามาต่อยอดนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำก็ได้นะคะ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้าย แล้วก็ชอบในสิ่งที่หน่อยนะคะ สื่อสารบอกกล่าวและอยากเป็นกำลังใจให้กัน สามารถกดปุ่ม Super Thanks ข้างล่างให้กันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาหลังบ้านเป็นค่าขนมค่ากาแฟกันนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะทุกคน โอเคหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย